สวัสดีครับ ไม่เซียนแต่เซียนวันนี้ครับ เรามากันที่ บ้านวังน้ำใสครับผม เรามาเซียนอะไรครับ วันนี้เรามีอะไรให้ดูครับ ไปตามไปดูนะครับ นี่เลยครับนวัตกรรม ไฮเทค เตาเผาถ่าน ที่ใช้เวลาเพียงไม่กี่ชั่วโมงก็ได้ถ่านนะครับ ไม่ต้องใช้เวลานานเหมือนเตา ทั่วไปนะครับ นี่เลยครับ ดูไฟขึ้นจากปล่องครับ ฟังเสียงครับฟูฟูฟูเลยครับ นี่ครับ ร้อนมากครับ ไฟแรงมากครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันครับ เริ่มวิธีการจุดเตาแล้วครับ อันนี้ใช้เวลานานไหมพ่อกว่าจะได้เป็นถ่าน
ก็ประมาณสองชั่วโมงอะ
อืม
ถ้าไฟติดดีๆก็สองชั่วโมง
อืม มันย่นเวลาได้เยอะกว่าไอ้เตาธรรมดานะไอ้พวกอะไรนะที่มันเตาดุง
โอ้ยเยอะแยะเลย ถ้ามันติดแล้วนะถ้าติดแล้วเนี่ย ถ้าติดแล้วอะนี่มันจะเปลืองตอนนี้ตอนที่เราติดนี่เนี่ย
มันเปลืองฟืนก็จริงนะแต่ว่ามันไวนะ
ถ้ามันติดแล้วไม่เปลือง นั่นก็ไม่เปลือง
อืม
ถ้าเราใส่ในไฟมันต้องให้ลุกต่อเนื่อง
อืม
ถ้าเราหยุดทิ้งช่วงอ่ะ
เราต้อง
พอทิ้งช่วงปุ๊บไฟมันเหมือนเราตั้งต้นใหม่
อืม
พอมันติดแล้วแค่นั้นเนี่ย พอถ้ามันมีฟืนให้มันลุกก่อน ดูข้างในไหมล่ะ
ดูเลยว่าเปิดได้ไหม
ฮะ ดูข้างในก็เดี๋ยวเอาดินออกก่อน เดี๋ยวผมก่อนเอาดินออกก่อน
เดี๋ยวเรามาดูข้างในกันครับว่า
จะได้ตัดท่อตัดท่อสั้นไปหน่อยนึง
มีอะไรบ้างครับข้างใน
จะได้ตัดท่อไปสั้นไปหน่อย สีมันใหญ่ ก็เลยได้เอามันอย่างนี้เลย แผ่นสังกะสีมันใหญ่ไง
อืม
อันนี้มาต่อตัดสั้นไปหน่อย แต่ไม่ต้องใช้งวดที่แล้วก็ทำมันก็ไม่ได้ไม่ได้นั่นหรอก ไม่ได้ เอาเอาแบบนี้แหละใส่ดินไม่เยอะหรอก ไม่ให้อากาศออกมาแค่นั้นเอง
นี่ครับ ข้างในก็จะประมาณนี้ครับ เอาแล้วไฟมันเข้ามาได้ยังไงป่ะ
นี่ไง ห้าม ห้ามเอาไม้ไปอุดรูนี้เด็ดขาด
อืม
รูนี้มันลง
อืม
เนี่ยตัวนี้ตัวแก๊ส
อืม
ตัวนี้ตัวแก๊ส
ครับ
พอแก๊สพอไฟมันติดพอมันติดข้างล่างแก๊สมันจะพุ่งลงนี่
อืม
มันจะไปเข้าท่อข้างในอีกทีนึง
อืม
เนี่ย เนี่ยไม้มาด
นี่ไม้ไม่แห้งเลยใช่ไหม
ไม้ไม้สด
ไม้สดก็เผาได้
เนี่ยไม้มาด
ครับไม้สดก็เผาได้แต่ใช้เวลาใช่ไหมพ่อ
ฝากเปลืองฟืนหน่อยอืม
เปลืองฟืนขึ้นหน่อย
ก็ต้องไอ้นั่น
อืม มีไม้แห้งยิ่งดี
ไม้ไม้มาดดีไม้แห้งก็ดีไม้แห้งไว
อืม ไม้แห้งก็เป็นถ่านไว
ไวเลยไม้แห้งอ่ะ ไม้แห้งเอาไว นี่เราให้ฟืนมันติดก่อนแค่นั้นแหละ ถ้าฟืนติดอะโอเค ถ้าเชื้อมันติดอะ พักเดียวแหละเข้าไม้เชื้อมันติด
นะครับไฟเริ่มติดแล้วครับ อันนี้นี่เวลาไฟมันติดนี่มันมีไฟพุ่งขึ้นมาเลยใช่ไหมพ่อ
ขึ้นขึ้น
ทำกับข้าวได้เลยใช่ไหมเนี่ย
ได้มันได้ละ
<laughs> เป็นแก๊สเลยนะ
ได้ได้แล้ว
เดี๋ยวเราติดตามตอนที่ไฟพุ่งขึ้นปล่องนี้ครับเดี๋ยวเราจะมาทำ ผักบุ้งไฟแดงให้ดูครับ นี้เตาได้ติดแล้วนะครับ
ไม่เห็นเลยเนี่ย
ไม่รู้ว่ามองเห็นกันหรือเปล่านะครับฟูเลยนะครับ
เนี่ยมันบังต้นไม้มันจะเงาต้นไม้
โอ้โหนี่ครับเปลวไฟขึ้นมาแล้วครับ นี่นะครับ ดูนะครับมีเปลวไฟขึ้นมาแล้วนะครับ นี่มองจากตาเปล่าที่ผมมองนี่มันเยอะมากครับแต่ในกล้องไม่ค่อยจะเห็นนะครับ นี่ครับ
มัน
มาแล้วครับ
แวบแล้ว
ได้เวลาผัด ผักบุ้งไฟแดงไฟจะแดงอย่างที่เราคาดหมายหรือเปล่านะครับ ผัดโดยสติสายเซียนครับ
เชฟตี
เซียนไหมครับ
กระทะแหลก
เซียนหรือเซียน
ทั้งเซียนและเซียนก่อน
ก่อนจะเซียนเราต้องเซียนก่อนครับ
เอา เอายัง
พร้อมยังครับ โอ้มันไม่แดงเลยละครับ
เอ้าไม่ลุกนะ
ไม่รู้
โอ้โหไม่ยอมลุก
แต่ต้องร้อนขนาดนั้น
ไม่ร้อนเลย ผัดไหมผัดไหมไม่ลุก
ไม่ควัดให้หมดเนี่ย
ก็น้ำมันน้ำมันร้อนจัด
พูดด้วยไม่เซียนแต่เซียน
น้ำมันร้อนจัด
นี่ดูสิ
แม่ชามาใต้เนี่ยกระโทกไปใต้ท่า น่ากินนี่ไงล่ะ จานใหญ่ๆนะข้างล่างอาจานเนี้ย
เหมือนจะเป็นนะ
พูดด้วยไม่เซียนแต่เซียน
ไม่เซียนแต่เซียน
เนี่ยมันสุกหมดแล้วเนี่ย
นี่ครับ มาดูผลงานของเราครับ เป็นถ่านแล้วครับ
อืม
แท่งๆเลยนะครับ นี่ไม่นั่นเลยครับ ไม้จะไม่เละเลย มันเป็นแท่งเหมือนเดิมนะครับ มันเป็นถ่านที่กรอบมากครับ
ต้องลองเอาไอ้นี้ ลองเอาไอ้นี่มาเผา
สุดยอดเลยครับ
น้อยนงนี่น่าใช้ได้หมดอ่ะเป็นถ่านหมดอ่ะเนี่ยนี่จะเป็นเนี่ย
ถ่านดีมากครับ
อืม เนี่ย
อืม
มะพร้าวนะป่ะ
อืม
มะพร้าว
อืม
มะพร้าวลูกกันลูกเล็กๆกันนะ ลองลอง ไม่ได้มะพร้าวมันเป็นน้ำ
สุดยอดเลยครับ
มะพร้าวมันมีน้ำ
สวยมากครับถ่าน นี่ ทำไว้ในครัวเรือนไว้ใช้เองก็ได้จะทำขายก็ได้ครับเนี่ย
ทน
ถ้าทำขายต้องทำหลายๆเตาเนี่ยวันวันหนึ่งนี่โอ้โหได้เยอะครับเนี่ย
นี่
นี่ครับ นี่ดูนี่เหมือนจะไม่สุกครับแต่เป็นถ่านแล้วเนี่ย นี่คือเป็นถ่านแล้วนะ
ดู
กรอบเลยเนี่ย
ดู เนี่ย เนี่ยมัน
นี่ยังดูเป็นยังเป็นกิ่งอยู่เลยนะ
ติดนะเนี่ย ติดนะเนี่ย
มีอากาศนะ
อ่าพอมีอากาศจะติดทันที
โอเคครับ ก็ถือว่าประสบผลสำเร็จครับ วันนี้ ไม่เซียนแต่เซียนครับ ยังไงก็ฝาก กดถูกใจกดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้พวกเราด้วยครับ ไม่เซียนแต่เซียนครับ พบกันคลิปหน้าครับ จะไปเซียนกันที่ไหน รอติดตามคลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ